รั้งแรกเหรอคะ
มาครั้งแรก
อันนี้ขออนุญาตลง YouTube นะคะ ทั่วโลกนะคะ ได้ข่าวจากไหนคะ
จากใน Facebook ค่ะ
Facebook เหรอคะ Facebook ของคุณป้าหรือเปล่าคะเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็เลยต้องตามรอยมา
ตามรอยมาด้วยที่ว่าป้า
ใช่
ประชาสัมพันธ์ใช่ไหมคะและความรู้สึกของอาจารย์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นน้องสาว
อ๋อความรู้สึกที่เห็นท่านครั้งแรกนี้รู้สึกยังไงคะ
รู้สึกตื่นเต้น
ตื่นเต้นและงามสวยงามไหมคะ
สวยมากเลยค่ะสวยมากเลยค่ะ
ต่างจากที่เราเคยที่เห็นมาก่อน
ใช่ค่ะ
ทัศนนท์สระบุรีใช่ไหมคะ
อืม FC มา
พักกันก่อนนะคะพอดีว่าฝนกำลังนิมนต์ค่ะนิมนต์
ฮะ
แอดมานา
อ๋อ ครับผม
นิมนต์
ครับนิมนต์ครับ
พระคุณเจ้า
พระคุณเจ้าครับผม
อ๋อ
อืม
สระบุรีใช่ไหมคะ
อืมมาจากสระบุรี อ๋อมาชมพ่อพลายนะครับ
ยินดีต้อนรับค่ะทุกท่านนะคะ เดี๋ยวให้ฝนซาซาก่อนแล้วก็เดี๋ยวก็ไปไหว้ศาลประกำนะคะ
อืม
ใครไว้นั่ง
อืมน่าจะเป็นชาวต่างชาตินะคุย
ถ้าฟัง
โอ้พระอาจารย์คุยได้น่าจะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะเนี่ย
这个你在讲那个必须这里拜拜。
ครับ ครับผม
รู้สึกจะมาจากวัดจะเป็น
อ๋อคนจีนนะครับพาญาติโยมที่เป็นคนจีนมานะครับพระอาจารย์
ใช่ค่ะเพราะว่าต้องใช้ภาษาที่อธิบายให้เข้าใจ
นี่นะครับ อ๋อคนจีน
ถ้านี้ราคาจะสูงค่ะ 80,000แต่ถ้าเกิดเป็นตะกรุดคนหางช้างเนี่ยอันนี้3,999
นี่ฮะ
ใช่ก็คือแล้วเป็นช้างสำคัญด้วยราคาจะสูง แล้วเกิดว่าราคาย่อมเยาลงมาเนี่ยก็จะเป็นตะกรุดคนหางช้าง5อย่าง อันนี้3,999ตั้งตอนแรก1,999แหละแล้วพอท่านไม่ค่อยร่วงแล้วราคาก็
เป็นคนจีนนะครับ
อันนี้เข้าไปไม่ได้
นี่ครับพระอาจารย์มา อ๋ออาจารย์คุยภาษาจีนได้ด้วย นะครับ
เพราะว่าคือผู้คนที่มาเมืองไทยนะคะเขาก็ย่อมที่จะ อย่างเนี้ยอย่างพระคุณเจ้าเนี่ยก็จะเป็นเดียวเนาะพี่น้องเวลาจะ
นี่ครับ
ที่ไหน
ก็ชมพระพาย
ที่แบบ น่าชมนะคะ
อ้าว
ต้องไปชมที่ไหนอะไรเงี้ย
พระอาจารย์พาชาวจีนนะครับมา4 คนเนาะ
ค่ะสวยงามมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ พระเอกกำลังนอนนะคะพระเอกกำลังนอนดูสิคะเนี่ย เป็นภาพที่น่ารักมากเลยนะคะพระเอกกำลังนอนนะคะ
มาชมพ่อพาย
สวยมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ
คนจีนก็ถ่ายรูปนะฮะ
นะคะ เมื่อกี้ท่านก็พูดไม่ค่อยชัดเราก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะท่านเป็นคน
แสดงว่าพระก็เป็นคนจีน
จีนเพราะว่าสำเนียงสำเนียงชัดเจนก็มาหลายครั้งแล้วแล้วพอญาติโยมมาก็พามา
แต่พูดภาษาไทยได้
ชมนะคะ
อ๋อพระที่เป็นคนจีนมาบวชที่เมืองไทย
ชมบารมี คือว่าสะดุด
แล้วก็พาญาติโยมคนจีนมาดูพ่อพายมาชมพ่อพาย
คือสะดุดตานะคะกับผู้พบเห็นนะคะ กับผู้ที่พบเห็นพ่อพายนี่คือจะเป็น เห็นไหมคะจะเป็นช้างที่สง่างามที่สุดเลยนะคะคุณถาวรศักดิ์เนาะนะคะ มีเยอะค่ะมีเยอะเลยวันนี้นะคะใช่ไหมคะแม่นิรมนเนาะคุณถาวรศักดิ์เพราะว่าสิ่งที่คู่บ้านคู่เมืองเรานะคะนั้นตั้งแต่ในอดีตนะคะใครๆก็อยากเห็นใครๆก็อยากมาชื่นชมและถ้าเกิดว่าใครที่มาเห็นองค์ของพ่อพายนะคะจะรู้เลยว่าความแตกต่างค่ะพี่น้องความแตกต่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะเห็นได้ชัดเลยว่า
นี่ครับ นี่ฮะก็ถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก
ว่าแบบความสวยงามความสง่าค่ะไม่เหมือนใครนะคะไม่เหมือนที่เคยพบเคยเห็นนะคะแล้วพ่อก็รู้สึกทักทายด้วยนะคะ ทักทายอย่างดีเลยนะคะแล้วก็โชว์ด้วยนะคะทำให้เป็นภาพที่น่ารักพอนักท่องเที่ยวมาเขาก็ยินดีแล้วก็ถ่ายภาพได้สวยนะคะเห็นไหมโชว์ด้วยนะคะโชว์ด้วยดูสิคะเนี่ยเขาก็ถ่ายรูปถ่ายคลิปมาค่ะถ่ายคลิปไปแล้วก็ไปเผยแพร่เนาะก็ทำให้พ่อเราก็มีชื่อเสียงไปอีกค่ะนะคะต่างคนต่างถ่ายนะคะทุกคนมาก็ถ่ายหมดแล้วค่ะคุณแม่นิรมนนะคะ เรากินอยู่ เราก็อยู่วงการช้างค่ะใช่ค่ะคือคนที่อยู่วงการช้างหรือที่ความรักช้างนะคะเราไม่ต้องเลือกหรอกเนาะคุณแม่ว่าไหมว่าเราจะต้องไม่ต้องแยกแยะเลือกหรอกว่าเราจะรักอะไรใครใช่ไหมคะถ้าเกิดว่าช้างนั้นดีช้างนั้นสวยงามเป็นที่ถูกอกถูกใจเราเราก็สามารถที่จะรักได้ทุกปางใช่ไหมคะคุณเคเคเนาะคุณแม่ฤมลว่าไหมคะ
นี่ครับก็ ถ่ายรูปอยู่นะฮะ
คือแต่ทีนี้เราอยู่ใกล้พ่อพายอยู่กับไทยแล้วเรามาสัมผัสเราสัมผัสแล้วเราเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะว่าท่านไม่เหมือนใครนะคะท่านไม่เหมือนใครแต่ถ้าเกิดว่าที่ไหนมีช้างที่สง่า
บรรยากาศรอบเย็นก็ยังมีผู้คนแวะเวียนมาเยี่ยมพ่อพาย ขณะนี้เวลา4 โมงกว่าๆนะครับ 16 นาฬิกาเนาะ นี่ฮะ หลังจากไหว้ศาลปากกำแล้วก็แวะมาชมพ่อพลายนะฮะ
แล้วก็มาครั้งแรกป่ะคะ เดี๋ยวไปยืนตรงนี้ค่ะนาด้วยไปยืนเลยค่ะ นาด้วยนะคะ มาครั้งแรกเหรอคะ
มาครั้งแรก
อันนี้ขออนุญาตลง YouTube นะคะ ทั่วโลกนะคะ ได้ข่าวจากไหนคะ
จากใน Facebook ค่ะ
Facebook เหรอคะ Facebook ของคุณป้าหรือเปล่าคะเนี่ย
ค่ะ ก็เลยต้องตามรอยมา
ตามรอยมาด้วยที่ว่าป้า ประชาสัมพันธ์ใช่ไหมคะ และความรู้สึกของอาจารย์ด้วยใช่ไหมคะ
เป็นน้องสาว
อ๋อความรู้สึกที่เห็นท่านครั้งแรกนี้รู้สึกยังไงคะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นและงามสวยงามไหมคะ
สวยมากเลยค่ะ
ต่างจากที่เราเคยที่เห็นมาก่อนใช่ไหมคะอ๋อ
ใช่ค่ะ สวยมาก
ค่ะ เดี๋ยวก็
จะให้
ถ่ายคู่กันเลยค่ะยืนสามท่าน
อธิษฐานก่อน
ยืนสามท่านนะคะ แล้วอธิษฐานนะคะ อธิษฐานก่อนแล้วก็ เดี๋ยวให้ควานช้างมารับไปนะคะอธิษฐานแล้วให้ควานช้าง เอายกทั้งถุงเลยค่ะไม่ต้อง
ไม่ได้
ไม่ให้โยนค่ะ
เจ้าหน้าที่มีอยู่
เพราะว่าเราจะ save ท่านหน่อยนะคะ นะคะ
สวัสดีค่ะคุณน้ำน้ำสวัสดีครับ
แล้วก็ให้ควานช้างก็จะรับไปแล้วก็ควานช้างจะตอนนี้ถ่ายรูปได้เพราะว่าท่านจะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดครับ ผู้คนที่มาเยี่ยมพ่อพลายเย็นนี้ บรรยากาศประมาณนี้ฮะ ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์มานาสตอรี่ครับ